คลื่นพลังบวก ดึงดูดพลังสุข EP 3 เราทุกคนถูกสอนมาว่า ครอบครัวสำคัญที่สุด แต่บางทีเพื่อนบางคนอาจจะเป็นยิ่งกว่าครอบครัว และบางทีคนในครอบครัวอาจจะคือคนที่เป็นพิษที่สุดในชีวิตของเรา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูบุ้งกฎแห่งการดึงดูดความมั่งคั่ง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัว และคนที่คิดลบในชีวิตของเรานะคะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด และมีผลกับชีวิตของเราตั้งแต่เราเกิดจนเราเติบโตมาจนทุกวันนี้ สิ่งที่เราต้องทำเมื่อมีความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ คือการสื่อสารและการบอกความรู้สึกของเรา ซึ่งบางทีพวกเขาก็ไม่รู้ว่าตัวเองมีพฤติกรรมบางอย่างที่เป็นพิษกับคนอื่น ซึ่งถ้าพวกเขารู้ตัวว่าเขากำลังทำร้ายคุณ พฤติกรรมของเขาก็จะเปลี่ยนไป เพราะคนที่เรารักเขาจะมีเจตนาที่ดีกับต่อเรา แต่บางทีอาจจะมีความเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง การที่เขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำมันอาจจะทำให้เรารู้สึกแย่ที่เขาทำลายความปรารถนาของเรา แต่เชื่อเถอะว่ามันเกิดจากสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ พวกเขามองชีวิตแตกต่างจากเรา ซึ่งเกิดจากความเชื่อที่ได้รับมาตลอดชีวิต ทำให้มุมมองในการใช้ชีวิตของเขาแตกต่างจากเรา ซึ่งเขาจะกลัวในสิ่งที่ไม่เข้าใจ เราอาจจะให้มุมมองเขาอีกแบบ แต่อย่าบังคับให้เขามาเชื่อตามเรา เราต้องสร้างความเชื่อใจใหม่ให้พวกเขาโดยการเปิดอกคุยกัน ให้พวกเขามีส่วนร่วม ให้ข้อมูล ให้พวกเขาแน่ใจในสิ่งที่คุณกำลังทำ เพื่อลดความกังวล และหันมาสนับสนุนเรา เราต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเราจริงจังแค่ไหนกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ แต่ถ้าคนในครอบครัวมีพฤติกรรมที่เป็นพิษซ้ำๆ หรือมีพฤติกรรมทำลายล้างซ้ำๆ ถ้าจำเป็นต้องตัด เราก็ต้องทำให้ได้ โดยไม่ต้องเสียใจ แค่ถอยออกมาเพื่อตั้งหลัก แล้วเดินหน้าต่อไปในเส้นทางของเราที่เราตั้งใจ และเชื่อมั่น ความสำเร็จของเรามันจะเป็นคำพูดที่ดีที่สุด โดยที่เราไม่ต้องเอ่ยปากเลย และเราต้องตระหนักรู้เสมอว่า ก่อนที่เราจะพยายามช่วยให้ใครมีแรงสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น เราต้องแน่ใจว่า ไม่ได้เอาตัวเองไปแลกกับพลังงานที่มันจะดึงเราลงต่ำ เพราะการไปฟังใครบางคนบ่นเรื่องปัญหาชีวิต ถ้าเราไม่ได้รู้สึกดี เราจะสูญสิ้นพลังครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียว และการที่เราอยู่ในสังคม เราก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะโดนใครบางคนไม่ชอบหน้า แม้เราจะไม่ได้ทำอะไรผิด เราก็ยังจะถูกติในบางเรื่องอยู่ดี ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ และการตอบโต้ด้วยความเกรี้ยวกราดก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี ความเกลียดชังมักจะเกิดจากความไม่เข้าใจ ยิ่งเราเจอคนมาก เราก็ยิ่งจะถูกตัดสินและวิพากษ์วิจารณ์ เพราะแต่ละคนมีมุมมองในเหตุผลของตัวเอง ดังนั้นการที่ใครบางคนจะมีอคติกับเรานั้นเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ตราบใดที่เรายังใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ การรักษาระยะห่างก็อาจจะเป็นงานหนัก ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดที่จะป้องกันตัวเราจากคนคิดลบก็คือ ความเงียบและความเบิกบาน เหมือนที่ท่านมหาตมะคานธีเคยบอกว่า ไม่มีใครทำร้ายฉันได้ โดยที่ฉันไม่อนุญาต แต่เราต้องเข้าใจว่า คนที่ส่งแรงสั่นสะเทือนที่ต่ำๆออกมา มักจะลากคนอื่นเข้าไปในจุดเดียวกัน โดยการหาพวก และทำให้คนอื่นเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาคิด การสรุปเรื่องของคนอื่นในแง่ลบจะถูกเห็นด้วยอย่างรวดเร็ว คนที่ผิดพลาดจะกลายเป็นหัวข้อสนทนา เพราะคนส่วนใหญ่เสพติดความหายนะของคนอื่น ดังนั้นเราจึงไม่ต้องแปลกใจที่เวลาที่เราจะส่งเสียง จะมีคนพยายามลดเสียงของเราเสมอ และเวลาที่เรามีแสงสว่างเจิดจ้า ก็จะมีคนคอยทำให้เรามัวหมอง ความอิจฉาและความรู้สึกของการถูกคุกคาม จะทำให้เขาทำลายความปรารถนาของเรา และแรงบันดาลใจของเราด้วย เพื่อที่จะได้ไม่รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อย ทุกครั้งที่พวกเขาแสดงออกถึงความไม่พอใจ เขาอยากให้เราตอบโต้ เพื่อที่เราจะได้รู้สึกไม่ดีเหมือนที่เขาเป็นอยู่ ซึ่งมันบ่งบอกถึงโลกภายในของเขาที่บกพร่อง ถ้าเราเข้าใจ เราจะสามารถรับมือกับคนพวกนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าคุณรู้ว่าคนเราไม่ชอบความแตกต่าง และเราก็จะดึงดูดคนที่คล้ายกับเราเข้ามาในชีวิต ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เราจะชอบคนที่มีอะไรคล้ายๆกับเราเสมอ และเราก็มีแนวโน้มไม่ชอบคนที่มีพลังงานไม่เข้ากับเรา ดังนั้นถ้าเราไม่ชอบใคร ก็ปล่อยให้การกระทำของเขาเป็นตัวกำหนดชีวิตเขา เพราะไม่ว่าใครจะทำอะไรไว้ เขาจะได้รับสิ่งนั้นเสมอ การตอบโต้จะทำให้แรงสั่นสะเทือนของเราต่ำลง เพราะมันคือความโกรธ เราจึงไม่ควรปล่อยให้ความโหดร้ายของคนอื่นมากำหนดอนาคตของเรา เวลาที่มีใครพูดถึงเรา หรือตัดสินเรา นั่นแสดงว่าเขากำลังบอกว่าเขารู้สึกไม่มั่นคงในชีวิต นั่นจะทำให้เขาเสียเวลาในการใช้ชีวิตให้เบิกบาน ดังนั้นเราจึงไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามทำให้ทุกคนพอใจ แต่ควรหันมาสร้างความสุขให้กับตัวเองจะดีกว่า เพราะถ้าเรามัวแต่ไปสนใจคนอื่น เมื่อเราทำให้เขาพอใจไม่ได้ เราจะรู้สึกแย่และโทษตัวเอง เราจึงควรหันมาสนใจความพอใจของตัวเอง เพราะไม่ว่าเราจะทำตัวดีแค่ไหน เราจะถูกสังคมตัดสินและมองเห็นข้อบกพร่องของเราเสมอ เราจึงจำเป็นที่จะต้องให้ความรู้สึกดีปกป้องเราโดยการมองโลกในแง่บวก จนคนที่ชอบคิดอะไรลบๆ ไม่กล้าอยู่ใกล้ เพราะเมื่อเรามีแรงสั่นสะเทือนที่มีความถี่แตกต่างกันกับเขา จะทำให้เขารู้สึกอึดอัดและถอยห่างออกไป ความถี่ของพลังงานที่ไม่เข้ากัน ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ สุดท้ายเขาก็จะจากไปเอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ในบางสถานการณ์ที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงคนคิดลบๆได้ นั่นก็คือที่ทำงาน ซึ่งถ้ามันทำให้ชีวิตเราย่ำแย่ เราก็ควรกล้าที่จะก้าวออกมา เพื่อแลกกับความสงบสุขในชีวิต แล้วพอถึงวันนั้น เราอาจจะรู้สึกขอบคุณตัวเอง ที่กล้าตัดสินใจเดินตามเส้นทางที่ต้องการ ซึ่งความผิดพลาดที่ทำร้ายเราที่ผ่านมา จะเป็นบทเรียนอย่างดี ที่เราจะได้สร้างชีวิตใหม่ที่ดีกว่าให้กับตัวเอง เพราะถ้าเราอยู่กับงานที่เป็นภัย นอกจากจะส่งผลเสียต่ออารมณ์ มันยังส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราด้วย แต่บางครั้งความท้าทายทางการเงิน ก็เป็นข้อจำกัดที่ทำให้เราไม่สามารถพูดได้ว่าพอกันที และยอมรับสภาพต่อไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตระหนักรู้ว่าสถานการณ์ที่เราอยู่มันเป็นพิษ เราก็ต้องกล้าพอที่จะเดินออกมา เพราะยิ่งอยู่นาน มันยิ่งเป็นบ่อนทำลายชีวิตเรา เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง ให้ความสำคัญกับตัวเอง ดูแลตัวเอง คุยเรื่องบวก เป็นที่พึ่งให้กับตัวเอง และทำตามความต้องการของตัวเอง โดยไม่หวังพึ่งใคร อย่าสนใจเรื่องของคนอื่นมากกว่าสนใจเรื่องของตัวเอง การที่เราจะเดินไปบนเส้นทางของคนสำเร็จได้ สิ่งที่เราต้องรู้คือ เรารักและชอบตัวเองหรือเปล่า โดยมีคนเคยตั้งคำถามว่า ถ้าให้เราพูดถึงสิ่งที่เรารัก เราจะใช้เวลานานแค่ไหน กว่าที่เราจะพูดถึงตัวเอง ซึ่งมันแสดงให้เราเห็นว่า คนเรามักจะมองความพอใจของคนอื่น มากกว่าคิดถึงตัวเองเสมอ การที่เราอยากรู้ว่าคนอื่นรู้สึกกับเราอย่างไร มากกว่าการใส่ใจว่าตัวเองรู้สึกอย่างไร และตราบใดที่เรายังไม่ชอบตัวเอง เราไม่มีทางทำให้คนอื่นพอใจได้เลย ดังนั้นเราจึงไม่ควรตะเกียกตะกายเพื่อเป้าหมายภายนอกที่ไม่มีวันสิ้นสุด จนลืมการเติบโตทางจิตวิญญาณของตัวเอง เราต้องอ่อนโยนและให้ความรักกับตัวเอง อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกดี เปลี่ยนโลกภายใน เพื่อให้โลกภายนอกเปลี่ยนตาม การรักตัวเองคือองค์ประกอบสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง เพราะเราจะไม่รู้สึกถึงความไม่มั่นคง เมื่อเรารู้คุณค่าของตัวเอง เราจะไม่สนใจว่าใครจะมองเราอย่างไร และจะไม่มองหาข้อบกพร่องของคนอื่น เราต้องรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข สบายใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็น ทั้งรูปร่างหน้าตา ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร ไม่ให้แนวคิดเรื่องความงามที่คนสร้างขึ้น มาลดการนับถือตัวเองลง รักตัวเองอย่างที่เป็น เพราะการเปรียบเทียบกับคนอื่น จะทำให้เรามีความคิดเชิงลบ เสื้อผ้า สีผิว น้ำหนัก ใบหน้าที่มีตำหนิ ความคาดหวัง และความคิดเห็น ไม่ใช่ตัวกำหนดคุณค่าของเรา ความสมบูรณ์แบบเป็นเรื่องของมุมมอง จงยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบอย่างภาคภูมิ และอย่าหยุดชื่นชมตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณสนใจชีวิตตัวเองมากกว่าคนอื่น แสดงว่าชีวิตของเรากำลังออกเดินทาง อย่าตกเป็นเหยื่อ เพราะกลยุทธ์การตลาดของแบรนด์ดังต่างๆ แล้วรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่ากว่าคนอื่น แต่จงใช้การมองคนที่เหนือกว่าเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่ความอิจฉา และมองคนที่ด้อยกว่า เพื่อจะได้ขอบคุณในสิ่งที่เรามี ถ้าอยากเปรียบเทียบ ก็จงเปรียบเทียบกับตัวเอง ที่ทำวันนี้ได้ดีกว่าเมื่อวาน ใส่ใจกับชีวิต และเป้าหมายของตัวเอง ว่าตัวเรามาไกลแค่ไหนแล้ว และกำลังเข้าใกล้ความฝันมากแค่ไหน จงให้คุณค่ากับความงามภายใน ที่จะอยู่กับเราไปชั่วชีวิต แต่อย่าเข้มงวดกับตัวเองจนเกินไป อย่าจำทุกอย่างที่ผิดพลาด แต่จงนึกถึงสิ่งดีๆที่เราทำได้ ให้กำลังใจและภูมิใจที่เรามาถึงจุดนี้ได้ ไม่จำเป็นต้องทำให้สังคมยอมรับ เพราะมันแสดงถึงการทำตามคนอื่น เพราะสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอไป ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูว่าทำไมเราถึงทำในสิ่งที่ทำอยู่ และทำไมเราถึงเลือกในสิ่งที่เราเลือก เรากำลังทำเพราะคิดจริงๆว่ามันถูกต้อง หรือแค่เรากำลังทำตามคนอื่น ถ้าคำตอบเป็นไปตามความเห็นของคนอื่น แสดงว่าเรากำลังทิ้งการควบคุมชีวิตของตัวเอง แรงสั่นสะเทือนที่เราส่งออกไปจะต่ำ เราจึงควรใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองเลือก ไม่ใช่ใช้ชีวิตตามคนอื่นที่เขาบอกมาในรูปแบบของความปรารถนาดี เพราะไม่มีใครรู้ดีว่าอะไรดีที่สุดสำหรับเรานอกจากตัวเราเอง ไม่ใช่สังคมยัดเยียดให้ เราเป็นคนเลือกว่าจะฟังเสียงคนอื่น หรือฟังเสียงจิตวิญญาณของตัวเองบนเวทีชีวิตที่เรากำลังเดินอยู่ พบกันใหม่ EP หน้ากับคลื่นพลังบวกดึงดูดพลังสุข ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ